ฮัลโหล สวัสดีค่ะ everybody นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในส่วนของอำเภอปางมะผ้า เอ้ย ไม่ใช่ หมู่บ้านปางมะผ้า อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเป็นปางมะผ้า แต่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ แม่ฮ่องสอนไม่ใช่แม่สอด ซึ่งเมื่อก่อนนะเราก็จำผิดบ่อยมาก เมื่อก่อนตั้งแต่เด็กถึงกระทั่งปัจจุบันก็ยังจำผิดนะ บางครั้งก็เรียกว่าแม่สอดบ้าง แม่ฮ่องสอนบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันแม่เหมือนกัน จำไว้นะ มันแม่เหมือนกัน แต่คนละสอด คนละสอน รู้เรื่องนะ คุยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ ไม่เคยมาหรอกนะ เคยมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะที่อำเภอปาย เออ อันนี้อาจจะเป็นอำเภอปางมะผ้า ใช่ใช่ใช่อำเภอปางมะผ้า เออ เออ ช่างมันเถอะ ผ่านไปแล้ว <coughs> แป๊บนึงนะ เจ็บคอ <coughs> อ่ะ ดีขึ้นละ ที่เจ็บคอเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่สบายหรือเป็นอะไรนะ ไม่ต้องกลัวนะว่าดูแล้ว ดูคลิปนี้แล้วมันจะติดเชื้อไวรัสอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ไม่สบายนะคะ แต่รู้สึกว่าเราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วใช่ปะ พออยู่นี่รู้สึกภูมิแพ้มันขึ้นอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าหมอกควันอะไรที่นี่อ่ะ เพราะว่าหูคอจมูกมันเชื่อมกันนะเนาะ อืม <coughs> เจ็บคอ <coughs> ค่ะ ก็เท่าที่เห็นนะ ในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ย ในเออ ในจังหวัดในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ย เขาก็เขียนลงกันไว้เยอะนะว่า เผาป่าเท่ากับเผาชาติ เผาป่าเท่ากับฆ่าคนนะ ฆ่าคนเลยนะ แต่มันก็ยังทำกันอยู่ ก็ไม่รู้ว่ามันทำทำพระ อะไรนะ ก็ อย่างว่าเนาะ เรามานี่เราก็เป็นแค่ผู้ติดตามเนาะ จะไปอะไรมากก็ไม่ได้ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ให้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนกัน มาช่วยกันโสด อ่ะไม่ใช่ ถ้าจะมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนอะให้เพื่อนๆปิดปาก ปิดจมูก ปิดปากอ่ะ ไม่ใช่ว่าห้ามพูดนะ พูดได้ ปิดปากอ่ะพูดได้ แต่ปิดปากคือเอาผ้ามาปิดปากนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะ โอเคนะ พูดแล้วนะ รู้เรื่องนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย